ว่าก็แย่งทาสวนแล้วก็ไปแย่งอยู่ผู้เป็นเบิ่งซะเนาะ บ่ได้ว่าสวนได้เด้ เห็นมีหยังดอก
ให้ซักขอบปลาคอพี่น้อง
จังได
ให้ซักขอบปลาคอครับ
แต่ยังบอกว่าอยู่นี่
เออแล้ว โอ้เสร็จคุณยาย คุณยายก็จับเก่งเหรอ
ขนาด
สุดแล้วล่ะเบอร์ ไป จับตัวป่าตัวดูเลย
ตัวปัวตัวโอ้ย ตัวป้องกันให้มัน
สวัสดีครับพี่น้องบ่าวหนองบัวครับวันนี้ออกมาให้มาหน้าครับพี่น้อง ให้ซักมาสูบน้ำใส่ก้าครับ ก้าหลังจากที่วานไปแล้วนะครับเนาะ กำลังเกี่ยวครับ ขึ้นมาจากประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ออกมาซองเบิ้ง ให้เบิ้งหน้าครับ เออ นางงามจักรวาลมาแล้วพี่น้อง ถือสวิงหอยบ้ากระคุหอยศอกมาแล้วพี่น้องมาอย่างเนาะ คุณยายเนาะวาดนี่มือนี่ คนนะเบ้อโอ้โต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 ย่างดีๆเด้อเตะ เตะก้อนขี้ดินล่มหัวซักลงกันเด้อ
มีเราได้ซั่นเด้
หยัง
มีเราได้บ่มีมาซั่นเนาะ
เอามาเฮ็ดหยังวิ่ง
สอนตัว
เบ้อ ให้หยังมาเนี่ย
ซองเบิ่งหน้า
ซองมึงหน้าก็ได้สวิงมานำ
บ่ ได้มาบ่มัน3-4 เดือนแล้วเด้
ก็ได้สวิงมานำ
ถึงมาสอน
ตอนนี้ยังล่ะมีหน้าได้ปะล่ะ
ว่ามันมีหยังบ่ซั่นเด้ เห็นเขาเจ้าไปสอนเขาเจ้าก็ได้แต่ว่าเจ้าของสอนสิได้พอโตบ่ คือว่ามันสิขอนมันสิขอนมาไง บ่มือก็บ่แห้งนะ
เนี่ยเขา สิมาสอนเจ้
เตรียมแนวมาสอนปัน
เก็บน้ำมาใส่ยังดิมีหยังให้ได้บ่เนาะ
มีหอดกระคุมีหอด นี่ซักเขาก็สูบน้ำบัดนะ
หาสอนน้ำปลายไฟโยงวะน่ะ
มันน้ำไหลว่าแม่นสิ
ว่าหลายไปไหนดอก
ฮะ
ว่าหลายดอก
นี่เดียวให้นี่แต่มันพอดีไหม
มันว่าท่านบกเนาะมันบกก็จะมาสอนก็
ฮะ บอกให้ง่ายบ่ล่ะบัดนี้สิบ่เบิดมือพุ่นติ
โอ้น้ำก็เลยวัดมือ
ย่างไปรอเบิ่งทางพุ่นนะ เขาสิ
ตายแล้วมา
ได้แล้วติ
ไม่เห็นหยังมื้อนี้
นี่หวัดดีเพิ่นอยู่ หวัดดีจ้า อุ้ยสภาพหวัดดีก็ได้ หันมันอยู่กับเคียงรถ เลยบ่ได้ยิน
ได้สวิงมาสอน
หวัดดีอัน พี่น้อง FC เพิ่นว่าสอนได้ก็เลยย้ายก็เลยมาหาสอนเบิ่ง
โอ้กบบ่นี่
จักสิได้หยังบ่ได้หยังดอกฮวกกบ แต่ว่าฮวกเขียดหลายโพด หลายโพดฮวกเขียดฝูง
งามก็มีตัวนี้
เขาวิ่งแน่บ่เขาแน่เพราะว่ามันตัวน้อย
งาม เด้งาม
มันแห้ง
ก็หากินยากแท้
มันฮ้อน เขาเจ้าไปสวนเขาเจ้าคือใดแต่เขาเจ้าไปหาเอาหมองน้ำขอนๆหมองนี้บ่ขอน นี่ตัวนึง
โอ้แมงป่อง นี่แมงป่องแขนบ่นี่
นี่แมงละงำมันก็น้อยอยู่
นี่แมงป่องแขนบ่นี่
อัน ชาวบ้านเอิ้นแมงงอดน้ำตัว ที่บ้านเอิ้นแบบบ้านๆแมงงอดน้ำ
งามครับ
แมงละงำน้อย หนางอพอเป็นแมงละงำ ฝนตกห่ำเสือในกับว่าใส่
บู๊ร้องเพลง เพลงอิหยังอะฝนตกห่ำเสียในกับบ่ใส่ปะนะ โอ
หนางอ้ปานว่าปานแมงละงำเนาะ เออหมดแล้วไปหาเบิ่งทางอื่นอีกบ่
แต่เล็ดตนจะได้กินบ่นะมื้อนี้
หัวกระส่วน2 บาท สิไปเบิ่ง
เป็นแต่แล้วสวยบ่เดี๋ยวนี้ ฮะ
โอ้ยคันคนมาน่ะอดทนมันก็สิแล้วอยู่นั่นล่ะ วันเหนื่อย
พุ่นหาแง่ไข่มดแดงพุ่นเห็นไว้แล้ว
เหนื่อยแสนเหนื่อย
สี่หาหั่งอยู่ดอนนั่น
มันสิมีใครบ่ล่ะบ่แดง
ใช่แล้วบ่มีก็บ่แง่หั่นตัว
เอาไม้ไปจ่อเบิ่ง
คุณยายครับ <laughs> ฟาว
ตอนทระบาดไปยกขึ้น
โอ้ยบ่แล้วสวยดอก ไปหาแง่ไข่มดแดงพุ่น เป็นฝีมือครับ ใช่ แย่งมากสันว่า ยันไม่ได้ออกกล่องแย่งมากไอ้พ่อโตวะ เอ๊ะโว้ย ไปซักหาเจ็บปูแล้วพี่น้อง ฟันไหมแม่ฟันเอาปลาซิวไหม นี่อีปูนี่ อ่าเนี่ยใส่สูงกันหน่อยพี่น้อง โอ้โอ้โอ้
โอ้ยมันไว้
โอ้ยมันสิทันมันเป็นสัน
เดี๋ยวได้เปิดเลย ไม่
อือฮึ เดี๋ยวเอาอีปูไปยัง นั่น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 
ไปเก่งไปโรงเรียนทุกคนเอาก็ได้ เอายากเนาะ
ฝีมือคุณยาย
ไม่ได้บอกว่าไม่ให้เอาถึงมาถึง
เอาง่ายๆ
เอา นี่ไปเชียง
มันมีอยู่มันยังไปไว้ที่น้ำบ้องกันเลย
โอ้ย
แห้งอยู่มันยังไม่มีหยัง
นี่ยังเก่าปูนี่ไปกิน
ไปทอดกินก็ตำบักหุ่ง
เขาก็เลยห่วงเขากินแล้วเขาห่วงเขา
ให้ซักขอบประคอพี่น้อง ให้ซักขอบประคอครับ
แต่ยังบอกว่าอยู่
ไปครับ
เออแล้ว โอ้เสร็จคุณยาย คุณยายก็จับเก่งเหรอ
ขนาด
สุดไหนล่ะเบอร์ ไปตักยังตรงแพ้คุณยาย
หัวมันตัวปัวมัน
ยังกัดหางมันปูดอยู่
จักให้มันค้นเห็ดหนึ่งว่าหัน
นี่สองตัวนี่แล้ว
คนจำว่าหัน
เสร็จคุณยายเลย
คูณไปใช้นู่น
เอาพอประคออีกแล้วครับตัวหนึ่งครับ อยากให้คุณยายมาจับครับสุดท้ายคุณยาย ที่เข่าทอก่อนซะนะ เร็ว นี่เข่าทอก่อนนี่ นี่ โอ้ยมันเลยสิเข่าทอก่อน
อุ้ย
จับตัวปลาตัวดูเลย
ตัวปัวตัวโอ้ย ตัวสำคัญให้มันพ้นล้นขึ้นได้
มาสอนมันฮวกสอนหยังล่ะ สอนฮวกน้อยสอน แมงละง่ำ
ในหอดปลาคอ
ในฮอดปลาคอ
ให้ยกโซ่ด้วย ท้องตัวให้ท้องตัวแล้ว
สองตัว สองตัวผัวกับเมีย
ต้องใช้เป็นปลาลูกคอกพี่น้อง ผัวกับเมีย ได้สองตัว
ลูกมันยังแดงๆ
ลูกมันน้อยอยู่สูบน้ำใส่ก้าครับน้ำแห้งครับ
ให้ลู กมันละแพร่พันธุ์พ่อแม่นก็เอาไปกินเป็นอาหารก่อน ลูกมันแม่ออกแม่แพร่ลูกหลายอยู่ดอก
สูบน้ำใส่ก้าพี่น้อง
ตัดเกียงแล้วน้ำหมดแล้ว
เพราะว่า
เอาใส่ในหั่นละเอาไปต้ม
เอาเนี่ย
ใส่ในหั่นละ
เอาเสื้อดีเลย
มาของหน้า
ว่าไปปล่อยปลาให้เธอ
ปล่อยแล้ว ออกมาที่เก่าแล้ว ตัดเกียงแล้วน้ำหน่อยแล้ว หน่อย
น้ำใส่กาพี่น้อง หลังจากเอากาในคลิปเก่าคลิปก่อนนะครับ ฝนตกมากกันเริ่มแห้งแล้วครับน้ำ
เราจะไปสูบน้ำบาดาลนะ ตอนนี้ก็เข้าอย่างนี้ บุกข้อมือกับมัด ตัวลงแบบลง
เบิ่งผลงานพี่น้อง นี่ครับได้ปู ได้ปู แล้วก็ได้ปลาข้อน้อย สองตัวครับ นี่ก็ปูมือน้อยหนึ่ง แมงตับเต่า
แม่งที่เตาหลายๆตัวก็นั่นเด้อเพิ่งบินออก
แมงตับเต่าบินออกอันนี้เป็นแมงยังหางแหลมนี่แมงสีเสียดบ่
แม่งขี้เกียจ
แมงสีเสียดพี่น้องนี่ครับ แมงสีเสียด ในแมงละง่ำ แมงละง่ำ ได้หวกเนี่ยน้อยนึงครับ
ไปสอนเพิ่นได้หลายแต่ว่าแม่
แมงดาน้อย
มันเป็นน้ำข้นสอนบ่เป็นมันเป็นน้ำมันบ่มีบุ
นี่หวก
สายหน้าห้องมัน
หวกกบหวกหยัง อันนี้แมงปองแขนครับแมงปองแขนตอดแต่ ตอดอยู่บ่ นี่ครับแมงปองแขนครับ แมงปองแขนครับ
ก็เจ้าไปสอนมันซุ่มน้ำงานหน้าเอาเจาะไอ้แจะน้ำขอนๆอันนี้มันน้ำไหล
ได้หลายๆเสียบแต่ได้นี่
มันบ่มีหม่องน้ำขอนมันบ่ได้
หมก ยำปัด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  มานี่พี่น้องแล้วสวยเลยเด้อนี่ ทำนี่ ได้แต่ปลาคอสองตัวมามันเว้ยเก่งแต่ <laughs> ไม่ซักย่อมแพ้นะ แน่นอนแต่ว่า ข้างในสองตัว ปนอิ่มแล้วพี่น้องแกงใส่เสร็จร่อนก็ได้แกงเส้นน้อยไปสมก็แล้วขาบแล้วครับ ครับพี่น้องผลงานคุณยายครับมื้อนี้ครับหลังจากพาคุณยายไปหน้าครับ ได้ย่างละเล็กละหน่อยพี่น้องพอแล้วสวยเนี่ยครับ
ห่อนไหลมันเปียไปน้ำน้ำเบิด
ได้ปู
ที่กินได้หลายกว่านั้น
อันนี้สอน เสียดเป็นเฮ็ดหยังบุนี่เสียดหยังนี่มกหมอเต
มกหัวจำ
เขียด เขียดน้อยปูน้อยหวก
มกหัวจำกับตำบักหุ่ง
กบ แมงดาน้อยแมงตับเต่า กับหน่อไม้พี่น้อง
เดี๋ยวปลาข้อน้อยสองตัวอยู่น่ะ
กับปลาข้อน้อยอีกสองตัว ว่านี่ครับพี่น้อง นี่ ผลงานคุณยาย บางบัวสิไปธุระทางอื่นครับบ่ได้อยู่กินน้ำคุณยายครับ ไปอุ้ยแมงตับเต่ามันบินหนีตัวนี้แม่
บินออกหลายตัวอยู่ดิ
<laughs> เต่าหน่อย เต่า เขียดยังเขียดจะหน้าป่ะ มันเขียด
เห็ดหน้าก็เต้นออกตัวนึง
แต่ว่านี่ครับพี่น้อง ไว้พอกันไม่คลิปหน้าครับโอ้ยวางหมดเข้าไปในเมืองครับ พอไม่คลิปหน้าพี่น้อง ผลงานคุณยายมานี่ได้ปลาข้อสองตัวผมได้มันจับปลาข้อได้สองตัวผมได้ ข้อหน่อยก็ไปเค็ง พอได้ปนอยู่ครับ แล้วสวยแล้วแรงอยู่ดอกครับ ทำไมสิได้จักแกงจักซุปด้วยครับ มานี่ครับพรไม่คลิปหน้าครับ
เหมือนจะนอนงาม
โชคดีสวัสดีครับ